สวัสดีครับ วันนี้มาส่งงานนะครับ คันนี้เป็น บี เอ็ม X วัน นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการปรับเปลี่ยนชุดโปรเจคเตอร์นะครับ Bi-LED Raptor ห้าสิบห้า วัตต์นะครับ พร้อม double วงแหวนนะครับ สตาร์ทรถครับ ครับ อันนี้จะเป็น double วงแหวนนะครับ ไปต่ำหน่อยครับ ครับ สูงครับ โอเคครับ เราดูแสงหน้าตัวรถกันนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ สูงครับ ปล่อยครับ ความสว่างนอกตัวรถและในตัวรถสว่างไม่แตกต่างกันเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจงานดีๆเนียนๆติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ ขอบคุณครับ